ต่อไปนะ เราจะไม่ใช่แค่ ซิมการ์ดอย่างเดียวแล้วนะ เราเป็นแพลตฟอร์มนะคะ ของคนไทย นะ แพลตฟอร์มของคนไทยนะจ๊ะ dealer จ๋า โอเค ต่อไปเราต้องเรียก dealer ปันสุขนะ แทนตัวเองว่า dealer ปันสุขนะ นะคะโอเคค่ะวันนี้ข่าวช็อกวงการไหนคะใครอ่านข่าวบ้าง ใครอ่านข่าวบ้างพิมพ์อ่านข่าวหน่อยพิมพ์อ่านหน่อย ใครอ่านข่าวบ้าง นะคะช็อกวงการกิจการโทรคมนาคมเลยค่ะวันนี้ นะค่าย ทีตัดสินใจเข้าซื้อค่ายดี เพื่อเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทย อ่านแล้วใช่ไหม อ่านแล้วใช่ไหมขนลุกหรือเปล่า ขนลุกมากนะคะแต่เองขนลุกมากในฐานะที่เรานะคะหรือฟิลเองเขาเป็นผู้ให้บริการ สัญญาณมือถือ นะ ผู้ให้บริการสัญญาณมือถือ เป็นเบอร์3ไม่ยากแล้วค่ะคุณขานะคะเพราะว่าอะไรคะตอนนี้มี2เบอร์ในประเทศ โอ๊ยไม่รู้ทำบุญมาด้วยอะไรนะคะ สุดยอดมากตื่นเต้นมากนะคะ เราก็แบบโอ้โหคือเต๋เนี่ยต้องบอกเลยว่า เราเนี่ยคิดมาตลอดนะคะว่าทำอย่างไรล่ะแต่เราก็เชื่อนะ เพราะอะไรมีแค่2ค่ายแล้วค่ะคุณนะคะมีแค่2ค่ายแล้วอันนี้ข่าวตามข่าวที่ลงมานะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะรอประกาศอีกรอบนึงแต่ข่าวปูมาแบบนี้ไม่มีผิดค่ะ นะจ๊ะอันนี้กล้าพูดเพราะว่าเขาออกข่าวแล้วเอาข่าวเขามาอ่าน นะจ๊ะเอาข่าวเขามาอ่านด้วยนะคะทุกท่านค่ะต้องบอกว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากนะคะเอกชนที่เป็นผู้ให้บริการนะ เราจะเป็นอันดับ3ไม่ยากดังนั้นวันนี้รออะไรคะรออะไร นะเราจะรีบให้บริการเร็วที่สุดบอสเตจะไม่รับสมัคร dealer แล้วนะคะบอสเตจะไปลุยตลาดนะคะทำให้ทุกคนมีรายได้ให้เร็วที่สุดเราจะลุยตลาดนะคะผู้บริโภคนะคะแล้วนะดังนั้นวันนี้ใครยังช้าใครยังไม่เข้าเรียนนะ ใครจะลุยกับบอสเตบ้างพิมพ์ลุยให้หน่อย นะคะพิมพ์ลุยให้หน่อยใครจะลุยบ้างนะเราต้องรีบนะคะรีบลงตลาดแล้วนะ อย่ามัวรอ รอรอรอไม่รอแล้วนะคะบอสเตจะไม่โฟกัสแล้วนะคะเรื่อง dealer ไม่สนใจงานไม่สนใจไม่สนแล้วเราจะลุยตลาดผู้บริโภคเรารอไม่ได้ คุณนี่คุณกำอยู่กับ ค่ายมือถือ1 ใน 5ของประเทศแล้วนะ แล้วเราก็จะเป็น1 ใน 3เร็วๆนี้ นะคะ ไม่ตื่นเต้นหรอ นี่มันสุดแล้วนะ คือทำบุญมาด้วยอะไรอ่ะทุกคน ทุกคนนะคะ ทุกคนจ๋าทุกคนทำบุญมาด้วยอะไรรออะไรอยู่ นะ